จุดเริ่มต้นของกระแสดราม่าที่โคตรไร้สาระอันนี้ เริ่มมาจากโฆษณาที่ Sydney sweeney โปรโมทให้กับ American Eagle ซึ่งมันเริ่มมาจากคำว่า Good Jeans ที่มันไปพ้องเสียงกับคำว่า Jeans และแค่คำนี้คำเดียว ทุกคนก็เป็นบ้ากันไปหมด ดราม่านี้เกิดขึ้นเฉพาะในอเมริกา และเกิดขึ้นเฉพาะกับชาว woke ที่สรรหาเรื่องมาด่าชาวบ้านได้ทุกวินาทีที่มีลมหายใจเลย ทุกอย่างที่ Sydney sweeney เป็นเนี่ยถูกโยงเข้ากับนาซีคอมมิวนิสต์โดยอ้างว่าเป็นเพราะเจ๊แกมีตาสีฟ้า ผมบลอนด์นมใหญ่ และก็ตูดงอน ซึ่งนักวิเคราะห์และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ว่ามันไม่เกี่ยวเชี่ยอะไรกันเลย เหล่าชาว woke เนี่ยพวกเขาก็แค่เห็น Sydney sweeney เป็นศัตรูทางธรรมชาติ เพราะที่ผ่านมาชาว woke พยายามผลักดันให้คนที่มีรูปร่างหลากหลาย เข้าสู่วงการนางแบบและพรีเซนเตอร์โฆษณา การที่เห็น Sydney sweeney ในโฆษณาใหม่ที่เหมาะเจาะเหลือเกินกับการเชื่อมโยง ก็เลยเป็นประเด็นร้อนของชาว woke ขึ้นมา ซึ่งมันตลกมากเลยครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วการที่ชาว woke ออกมาด่าเนี่ยก็เพราะว่า Sydney sweeney เนี่ย สวยกว่า มันก็คือความอิจฉาและความเห็นแก่ตัวนั่นเอง ที่พอจะเป็นพวกตัวเองเนี่ยจะอ้วนยังไงปากเสียไม่มีเหตุผลแบบไหนก็ได้ แต่พอเป็นผู้หญิงที่นิสัยดีหน้าตาดีหุ่นดีกลับบอกว่าเขาเป็นนาซี คุณผู้ชมเลยครับ คิดว่าไงกับดราม่านี้